สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ้น ศรีพรรณ นุ้ย สุจิราไม่ได้แตกคอเรื่องธุรกิจแต่เพราะปัญหานี้เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนในวงการบันเทิงที่เคยตกเป็นประเด็นแตกคอกันระหว่างอ้น ศรีพรรณกับนุ้ย สุจิราโดยเรื่องนี้ล่าสุดทางด้านอ้น ศรีพรรณได้เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการแฉที่ทางด้านมดดำถามตรงๆว่าที่มีข่าวแตกหักกับดาราคนหนึ่งที่สนิทกันมากนางเอกโลกสวยเกาเหลาดาราสายฮาแตกคอเพราะธุรกิจเรื่องนี้สาวอ้นได้ตอบว่าเอางี้ที่ไม่ได้พูดมาทั้งหมดอยู่ดีๆจะมานั่งอธิบายเรื่องมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องตรงนี้ 4-5 คนที่รู้ที่จะพูดคือพูดเรื่องที่ไม่จริงก่อนนะมีเพจหนึ่งไปลงข่าวยาวกระดาษหน้า A4 A6 ก็ได้อ่านแล้วแล้วได้พิจารณาแล้วว่าทุกพารากราฟไม่ได้ตรงกับความจริงมันมีบิดเบือนมันมีจริงแต่ไม่ได้จริงในเหตุการณ์ถามว่าอะไรที่มันไม่จริงอ้นตอบว่าคือตีกันเพราะธุรกิจเราไม่ได้เอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจเราไม่ได้แตกกันอย่างที่พูดอ๋อใช่สิพี่น้องยังตีกันเพราะทำธุรกิจเลยเพื่อนกันก็ตีกันอย่าเอาไปเมาประเด็นนี้ไม่ได้ทำธุรกิจด้วยกันเราไม่ได้เอาเงินมาลงทุนด้วยกันอ้นเป็นคนแนะนำน้องเขาให้รู้จักพี่หน่อยเจ้าของแบรนด์ปนัญชิตาเพราะวันหนึ่งที่เขาอยากคุยกับเราเขาอยากทำธุรกิจแล้วเขามีปัญหาเรื่อง dealer หรืออะไรไม่รู้ก็ปรึกษาพี่หน่อยสิเราก็ทำไม่เป็นก็เอาเบอร์ไปคุยซึ่งรายละเอียดตรงนี้อ้นก็ไม่รู้รายละเอียดพอคุยเสร็จปั๊บสักพักเขาก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ในปนัญชิตาเราก็ไม่รู้รายละเอียดว่าคุยอะไรเราเพิ่งมารู้ทีหลังรายละเอียดตั้งแต่คุยกับพี่หน่อยมีปัญหาอะไรควรให้เขามานั่งตรงนี้แล้วพูดพร้อมกันเราไม่ควรพูดคนเดียวแล้วพูดต่อๆกันไป1ไป10สารก็แปลงคือการที่เขาเขียนในเพจนั้นก็เกิดจากการแปลงสารเพราะไม่รู้จริงว่าเรื่องจริงเป็นยังไงการที่จะแฟร์ที่สุดก็คือการคุยทั้งสองฝ่ายอันนั้นสักค้านการแย้งกันแต่มันเลยเถิดไปแล้วไงวันนี้จะมาพูดรายละเอียดมันก็ไม่สมควรเราจะออกมาพูด3คนเราคุยกันแล้วกับพี่หน่อยแต่เมื่อเราได้ยินเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเราถึงจะมาอธิบายแต่จะให้เรามาแจกแจงไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่มีใครได้ประโยชน์เรา move on ไปนานแล้วโอกาสจะกลับมาเป็นเพื่อนมีไหมเมื่อก่อนสนิทมากตอนนี้มองหน้ากันติดไหมอ้นตอบว่าก็มองได้ฉันก็มองได้แต่เราไม่เคยเจอกันก็อาจจะมีทำหน้าไม่ถูกทำเสียงตะกุกตะกักธรรมชาติคนทำหน้าไม่ถูกจะให้พูดว่าไม่เป็นไรทุกอย่างเรียบเนียนเลยมันก็ต้องมีบ้างปกติกล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อขมับถามว่าเมื่อไม่ได้ทำธุรกิจด้วยกันแล้วอะไรทำให้แตกหักอ้นกล่าวว่าทัศนคติมันไม่ตรงกันเราบอกเรื่องนี้มันไม่ควรนะอันนี้เป็นเราเราไม่ทำแต่ถ้าอีกฝ่ายบอกนี่มันโอกาสเขาเขาทำได้แล้วเราจะไปต่อกันยังไง ทุกคนมีความคิดของตัวเองโตแล้ว เราจะมาสอนกันได้ไหม อันนี้มารยาทนะ ควรไม่ควรเป็นเรื่องของปัจเจก ไม่ได้ตีกันเกี่ยวกับธุรกิจเลย เรื่องมันเล็กมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ